เมื่อเราเริ่มเชื่อมต่อจักรวาลอย่างแท้จริง ชีวิตจะค่อยๆเคลื่อนไปในจังหวะที่สมดุล เพราะจิตเริ่มสั่นสะเทือนในความถี่คลื่นเดียวกันกับจักรวาล และนี่คือ ห้า สัญญาณที่อาจบอกว่ากำลังอยู่บนเส้นทางนั้นแล้ว หนึ่ง ใจเริ่มนิ่งโดยที่ไม่รู้ตัว จากเดิมที่เคยวิตกกังวล คิดมาก หรือมีเสียงรบกวนในหัว ความวุ่นวายเหล่านั้นจะค่อยๆจางหายไป แม้ภายนอกยังคงวุ่นวายเหมือนเดิม แต่ภายในกลับสงบลึกซึ้งขึ้นเรื่อยๆ นี่คือสัญญาณว่าจิตกำลังปรับเข้าสู่ความถี่ของความไว้วางใจ สอง เหตุการณ์หลายอย่างเริ่มประสานกันอย่างลงตัว แค่คิดถึงใครอีกฝ่ายทักมา หรืออยู่ๆสิ่งที่ต้องการก็มาแบบไม่คาดคิด หลายคนเรียกว่า synchronize แต่แท้จริงแล้วคือการตอบสนองจากจักรวาลที่สื่อสารผ่านจังหวะและความพอดีมากกว่าการใช้ภาษา สาม สัญชาตญาณเฉียบคมขึ้น เริ่มรู้ได้เองว่าอะไรควรเข้าไปเกี่ยวข้อง และอะไรควรถอยห่าง โดยที่ไม่ต้องมีเหตุผลชัดเจน เพราะเมื่อจิตนิ่ง คลื่นพลังงานจะเปิดรับสัญญาณจากปัญญาสากลที่อยู่นอกเหนือจากการคิดวิเคราะห์ทั่วไป สี่ เห็นคุณค่าในสิ่งเล็กๆได้มากขึ้น ไม่จำเป็นต้องรอให้ชีวิตสมบูรณ์แบบอีกต่อไป แค่ได้ยินเสียงนกร้องในตอนเช้า เห็นแสงแดดลอดผ่านใบไม้ ก็รู้สึกพอใจอย่างประหลาด เมื่อจิตเริ่มประสานกับจักรวาล สิ่งธรรมดาในแต่ละวันเหล่านี้จะเริ่มเปล่งพลังที่เคยมองไม่เห็น ห้า พลังใจเพิ่มขึ้นแบบไม่มีที่มา เมื่อตื่นขึ้นมาจะมีแรงใจพร้อมการขับเคลื่อน ไม่มีเหตุผลพิเศษทุกอย่างเริ่มลื่นไหลตามจังหวะของชีวิต พลังจากภายในค่อยๆขยับเข้ากับพลังจักรวาลอย่างเป็นธรรมชาติ หากคุณกำลังรู้สึกถึงสิ่งเหล่านี้ในชีวิต ไม่จำเป็นต้องตั้งคำถามว่าฉันเดินมาถูกทางไหม แค่ยิ้มให้กับตัวเองเบาๆ แล้วฟังเสียงจากภายในต่อไป เพราะเมื่อจิตประสานกับจักรวาล นั่นคือสัญญาณว่าชีวิตคุณพร้อมที่จะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีกว่าเดิม